มาค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาตำส้มตำกัน ส้มตำเพื่อสุขภาพ แล้วมาดูกันว่ามีใส่อะไรบ้างเนาะ ใส่พริกนะคะ นี่ ใส่พริกลงไปเลย May เป็นคนที่กินกระเทียมเยอะนะ ใส่ได้แล้วแต่เราชอบ แล้วก็โขลก ตำเลยค่ะ ตำพริกกับกระเทียมเนาะ พริกเขียวนะคะ ส่วนมาก May จะกินพริกเขียวมากกว่า เพราะว่าพริกเขียวนี่คือมันมีสารไปให้แบบบำรุงก้านสมอง พริกเขียวนะ พริกแดงเพื่อเป็นสีสันหน่อยๆ แต่กินกระเทียมเยอะ ต่อไปใส่มะเขือเทศ แล้วก็ตำค่ะ ใส่มะเขือเทศแล้วก็ตำไปเลย ตำมันเข้าไป ตำมันเข้าไปนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกเนาะ ใส่น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียก ใส่เกลือดำลงไปนะคะ นี่ ใส่เกลือดำ เกลือดำบางทีใส่ไปกลิ่นเหมือนปลาร้าเลยนะ ใส่มาไม้ นี่ค่ะ มาไม้นะ นี่ ใครสนใจสั่งได้นะ ตัวนี้มีวิตามิน B12 เอาชงกินกับน้ำอุ่นตอนเช้า เหมือนไอ้นี่เลยนะ ซุปไก่ ใช้แทนกันได้นะคะ บอกเลยอันนี้ตัวนี้มีประโยชน์มาก ตัวนี้มีประโยชน์สุดๆ แล้วก็นี่น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้ง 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 แล้วก็ตำไปเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมรสเอาตามชอบเลยตอนนี้ เนี่ยมันไม่ยุ่งยากค่ะ แค่นี้เองนะ จริง เนี่ยแค่นี้ก็ได้สุขภาพแล้วเนี่ย ช่วงนี้เขายิ่งเน้นๆให้กินกระเทียมเยอะๆ คนเป็นอย่าง May เนี่ยทำอย่างนี้กินได้เนี่ยอยู่ได้แล้วนะ อร่อยมาก ขอมะนาวอีกนิดนึง เราปรับเปลี่ยนจากใส่น้ำปลาเราไม่ใช้น้ำปลามาใช้เป็นเกลือดำแทนเพื่อสุขภาพ เกลือดำตัวที่ May ใช้เป็นของลุงไม้ร่มการันตีนะคะ พวกเป็นมะเร็งเป็นอะไรอย่างเงี้ย เวลานั่นนะกินได้ กินได้เลยใช้ได้เลย เกลือดำกับเกลือชมพู เราใช้แทนความเค็ม ส่วนความหวานเราก็ใช้น้ำผึ้ง ความหวานเราใช้น้ำผึ้งแทน ไซรัปอินทผลัมก็ใช้ได้ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว เห็นไหม มานี่เลยค่ะ ใส่นี้ลงไปเลย ใส่เส้นมะละกอ ที่เรานั่นไว้ ที่เราขูดไป ใส่ไปเลย แล้วก็ซัวเข้าไป ซัวได้เลยค่ะ ซัวนี่คือตำให้เข้ากันเด้อ มันจะได้แซ่บๆ ตำให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ากัน แค่นี้ก็ได้รสชาติที่แซ่บแหละ แซ่บและแถมสุขภาพดีอีกต่างหาก ส้มตำ เอาไปกินกับข้าว เนี่ยแค่นี้เราก็ได้สุขภาพแล้วเห็นปะ บ่มีของคาวเน่าเหม็นเลย มีแต่ของที่สุขภาพต่อดีต่อสุขภาพทั้งนั้น ไปเดี๋ยวเราไปต่อ ไปนั่งกินที่โต๊ะกันเนาะ มาค่ะ เรามากินกันกับฝีมือเมื่อกี้เนาะที่ตำไป บอกได้เลยว่าอร่อยเด็ดมากค่ะ สุขภาพเน้นๆทั้งนั้นเลย ก็อย่างที่ นั่นแหละ อย่างที่ลงให้ดูแหละว่ามันมีอะไรบ้าง มันไม่มีน้ำปลาไม่มีชูรสนะเมย์ไม่ได้ใส่ชูรสเลยกินไม่ได้ ส้มตำอย่างที่เห็นแหละ อร่อย ชิมแล้ว อร่อยมาก อร่อยเด็ดค่ะ อร่อยเด็ดมาก มาเลยมากินกันนะคะ ใครที่อยากกินนี่ตกตอนเย็นนี่ไปซื้อมาทำได้นะ ถ้าอุปกรณ์สนใจอุปกรณ์อันไหนก็สั่งเข้ามาสั่งที่เมย์ได้เลย ถามได้อะไรได้ ถึงจะไม่เก่ง แต่มันก็โอเค อร่อยมากอ่ะ ดอกแครลวก มันช่างเข้ากันเข้ากัน อร่อยจริงๆนะ มันทำเหมือนส้มตำของเรานี่แหละ แต่ว่าเราไม่ต้องใส่ปลาร้าก็อร่อยอ่ะ ดอกแครลวก อันนี้ของโปรด ม้วนไปเลยค่ะ ม้วนไปเลยนะคะ ส่วนมากอะโปรตีนที่ May ได้นะ May ไม่กินเนื้อสัตว์นะคะ May งดเนื้อสัตว์ตลอดชีวิต โปรตีนที่ได้ก็จะได้จาก ถั่วชนิดต่างๆยกเว้นถั่วเหลืองเนาะ May ไม่กินถั่วเหลือง เนี่ยม้วนมันเข้าไป ก็เกิดเป็นภาษาที่บ้าน ตากับยายก็จะบอกว่าม้วนมันเข้าปากไปโลดลูก จับยัดใส่ปากไปเลยประมาณนี้ ของไม่ได้เป็นภาษา ไทยพวนนะภาษาท้องถิ่นอ่ะ เขาพูดกันเพราะนะ เว้ากันม่วนเด้อ กับข้าวมื้อนี้แซ่บ แซ่บคัก มีกระถินนำ บ่ได้กินนานแล้วเด้เนี่ยกระถินนะ แต่ตำลึงเนี่ยพอได้กินอยู่ แต่กระถินนี้โอ้ บ่ได้กินนานละ แซ่บหลายแท้ๆ เด้เนี่ยส้มตำนะ ยัดมันลงไปโลด ดอกแคต้มนี่ก็ยัดลงไปเลย กินมันเข้าไป จับใส่ปาก แล้วก็ยำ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  แล้วก็กลืนไป มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย แซ่บหลายๆ เด้เนี่ย แม่นเหออยากกินตอนแลงก็ไปซื้อมะฮุ่งมา เอามานั่งตำได้เด้อ นั่งตำแล้วก็เอ็ดแบบที่เมย์เอ็ดก็ได้ แบบที่เมย์เอ็ดนี่ก็แซ่บ สุขภาพดีนำ สุขภาพดีหลาย บ่มีเพลอเป็นของเสียเลย กินได้กินดีเจริญอาหารดีล่ะ เจริญอาหารดีแท้ๆ เลย ผักข้างโฮทั้งนั้นเลยเนี่ย ไปเก็บจากโฮบ้านพ่อใหญ่มา แต่นะคะ ไปเก็บจากข้างรั้วบ้านตามา ต้องว่าอย่างนี้ บ้านพ่อใหญ่ ข้างโฮบ้านพ่อใหญ่มา เป็นโฮหลังบ้าน ตำลึงก็เต็มเลย ดอกแคนี่ก็จากบ้านลุง ขึ้นเองธรรมชาติ มันพอเป็นตาแซ่บนางก็ แลงนี้ก็อย่าลืมไปเอ็ดเด้อ อย่าลืมไปซื้อมาเอ็ด จะได้มีประโยชน์สุขภาพดีไปนำกัน แซ่บแท้ๆ เด้ที่เอ็ดนะ สุขภาพดีด้วย กับข้าวบ้านๆ เนาะ นั่งกินกันแบบบ้านๆ เลยแหละ แซ่บกะบอกแซ่บ บ่แซ่บกะบอกบ่แซ่บ แต่อันนี้มันแซ่บแท้ เป็นคำใหญ่ๆ มันจะได้สะใจ แซ่บคัก แซ่บหลาย ผักมันม่วนหลาย ต้มหลายเท่าเลยก็บ่พอ กินผักหมด ข้าวบ่แม่นน้อยๆ เด้เนี่ย ตักข้าวมาหลายๆ แต่ก็กินหมด แซ่บแท้ๆ เลย ม้วนแบบนี้เลยเด้อ ถ้าเกิดมันเธอเอ็ดกินนะ ใครไปทำกินนะคะ ม้วนอย่างนี้เลยนะ ม้วนแล้วก็จับเข้าปากเลย อร่อย บอกตรงๆ อร่อยมาก ไม่เถอะชอบคลิปนี้นะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งนำเด้อ อย่าลืมนะคะ กดติดตามเยอะๆ นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ